อืม แท็กพี่แท็กอย่างนั้นหรือ
ใช่เห็นป่ะมันเหมือนแบบได้ของแบบพับ โอ้ โอ้โหวันนี้ฮะ One Block นะฮะซึ่งไอ้เจ้า mod One Block เนี่ยฮะมันจะมี
ว้าว น่าสนใจ เราไปลองโหลดกันเลยดีกว่า ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Fluke F O R Ever ฟุกเจนฟุกตลอดไปนะครับผมแหมไม่ได้เปิดรายการนาน มีแต่ live stream ไม่รู้มีใครไปดูบ้างหรือเปล่านะ ก็ สำหรับวันนี้ ผมจะมาสอนโหลดเอ่อ Minecraft One Block ที่พี่ Tackle สี่แปดสองหก เล่นนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูเลยครับผม โอเค อันดับแรกให้เราโหลด Tlauncher มาขึ้นมาละ ง่ายมากเลยครับผม หรือว่าถ้าใครขี้เกียจพิมพ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ซึ่งมาถ้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย อย่าไปกดนะครับผม ตรงนี้เป็นของ พี อี Pocket Edition นะครับผม เราต้องมากดตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ดาวน์โหลด ที แอล นะครับผม ตรงนี้จะเป็นของระบบปฏิบัติการ Windows และ Linux เนาะ ก็กดมาตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันจะให้เลือกว่าของใครเป็น อ่า ของใครเป็น Windows หรือ Apple หรือว่า Linux ซึ่งของผมเนี่ยเป็น Windows ก็กดที่ Windows ครับผม อ่า แล้วก็เลือก ที่ แล้วก็เลือกเลยครับผมว่าจะไปให้ไปติดตั้งที่ไหน อ่า ให้โหลดไปที่ไหนก่อน ไม่ใช่ติดตั้งสิ อ่า เสร็จแล้วนะผมให้เรากด เปิดเลยครับผม เปิดไฟล์เลยนะ ทำไงก็ได้ครับผม ให้มันแบบเปิดไฟล์อ่ะ โอเค พอเราเปิดไฟล์มาเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม แล้วกดดับเบิลคลิกเลยครับ อ่า มันก็มาถึงขั้นตอน Setup แล้วก็กด Yes ไปอันนี้ แล้วก็กด Continue ครับผม อันนี้เป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผม ถ้าใครที่ติ๊กข้างล่างอยู่ให้ติ๊กข้างบนนะครับ แล้วก็ Continue ตรงนี้ก็เป็น Facebook ของเขานะครับผม เราก็ไม่ต้องมายุ่งอะไร แล้วกด Continue แล้วก็ นี่ครับผม ก็คือให้กดตรงนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็กด continue ไป ส่วนตัวแล้วนี่ผมโหลดไปแล้วนะครับผม ก็ พอโหลดไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผม ก็ จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะผม Tlauncher แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับผม อ่า ก็รอนิดนึงนะ แล้วทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการล็อกอินนะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่า ถ้าใครอยากให้ผมสอนล็อกอินก็ บอกกันได้นะครับผม เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ให้ ให้กดไปที่ ใช้ ไอ ดี แบบของเถื่อนไปก่อนก็ได้นะครับผม แบบของที่ไม่มี ไอ ดี อ่ะ เป็น ไอ ดี Ghost อะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เรากดมาที่ตรงนี้ครับผม Tlauncher อาร์ ที แอล mod เนาะ อ่า ที แอล mod ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ กดไปเลย กดแล้วรอนิดนึงนะครับผม รอนะครับ ผมย้ำว่ารอ ใครที่เพิ่งโหลดมาเนี่ยจะนานนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะผม One Block เอ็ม ซี ตรงนี้ยังไม่ใช่ที่พี่แท็กเล่นนะครับผม เป็น One Block เหมือนกัน แต่ว่าเป็น One Block ที่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ ให้เรามาพิมพ์ตรงนี้ครับผมว่า One Box O N E one B L O C K อ่า หรือใครจะพิมพ์ว่า all in one ก็ได้นะครับผม ก็ให้ดูนะว่าเออเป็นสัญลักษณ์นี้หรือเปล่า แล้วก็ให้กดตรงรูปตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า install นะครับผม เหมือนอ่าเหมือนเหมือนอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยเห็นไหมก็จะมีคำว่า install กดพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้สังเกตว่าไอ้ข้างล่างตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราโหลดมานะครับผม อย่างเช่น อย่างเช่น อ่า พอเราโหลดอัน พอเราโหลดอ่า mod pack นี้เสร็จปุ๊บ ชื่อก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ ให้เรากด enter the game เลยครับผม ขั้นตอนนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก่อน ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับผม ก็รอไปนะครับ อ่า ส่วนอันนี้เนี่ย มันจะถามอะไรมาก็ไม่รู้ให้เรากดโอเคไปนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไร อ่า มันจะเข้าเกมให้แล้วนะครับผม หน้านี้เป็นหน้าโหลด เอ่อ โหลด mod นะครับผม ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมว่า เอ้ย มันมาไม่เต็มจอ มัน เอ่อ ประมวลผลยังไม่เสร็จครับผม รอ รออย่างเดียวครับผม จังหวะนี้ ทำได้แค่รอ อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรืออะไรเป็นอย่างใดนะครับผม เข้าเล่นได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft เถื่อนหรือ Minecraft แท้เล่นได้หมดนะครับ ถ้าใครคอมไม่แรงนี่ก็อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับผม ซึ่งของผมนี่ก็คอมไม่ค่อยแรงนะ ก็ ไอ ห้า นะครับผม การ์ดจอก็ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิก ก็ไม่ค่อยแรง สเปคก็อยู่ระดับต่ำกลางเลยแหละนะครับ ไม่ ไม่ถือว่าแรงขนาดนั้น แต่ก็ยังถือว่าเล่นได้ทุกเกมนะ ทุกเกม ในยุคนี้นะ โอเคครับผมรอไป นานนิดนึงนะผมทำใจ อ่า เสร็จแล้วนะครับผม เหมือนเป๊ะเลยไหม เออเออเพลงเพลงเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงเพลง เหมือนเป๊ะเลยไหมอ่ะ ไปดูกันอีกที อ่ะ เหมือนไหม โอ้โอ้โห เหมือนเป๊ะเลย เราจะเข้าให้ดูนะครับผมว่ามันเข้าไปเล่นได้นะครับผม กดเลยผม create world ไว้แล้วนะครับผมจะได้รวดเร็วในการถ่ายทำนะครับ ในการเข้า world นี่ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับผม อาจจะขึ้นว่า not reporting ก็อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะผมเป็นอาการปกติ ให้เรารอไปนะครับ อ่ะ ก็จะหาย not reporting แล้วนะครับ Joining the world นานนิดนึงนะครับผม อ่า ก็ถูกต้องนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เล่นเป็นซีรีส์แล้วกันเนาะ ยังจะยังไม่ทุบจะยังไม่ทำอะไร โอเค ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสอนโหลด เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้สอนลงทะเบียนหรือว่าล็อกอิน ก็บอกกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.